พี่โก้นี่ขายเป็นหลักร้อยลัง
ค้าทดลองแล้วหลายคนก็กลับมาเลย แล้วก็บอกว่าต้องเอาเป็นขวดเนี้ย ยี่ห้อนี้ขวดแบบนี้ตา NCK
ไม่มีน้ำผึ้งไม่แท้ขนาดนี้แต่ตัวนี้คือแท้แน่นอนครับ
ครับ
100%นะครับตัวนี้
ไม่เหมือนแบรนด์อื่นๆอ่ะ
ครับ
ก็เลย ตัดสินใจขายยี่ห้อเนี้ยยี่ห้อเดียว
ขายพี่โก้นี่ขายเป็นหลักร้อยลัง ก็คือส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาก็คือเขาจะซื้อเป็นปลีกไปป่ะครับหรือว่าซื้อเป็น
ใช่ ซื้อเป็นปลีกด้วยเป็นลังด้วยแล้วแต่
หลักร้อยลังต้องถามเลยว่า feedback ดีไหมครับตัวนี้
ดีดี
<laughs> ว่า
ขายดี ตอนแรกเราก็ไม่ได้ลงเลย เพราะเรามีสินค้าตัวอื่นอยู่ แต่พอเราได้ทดลองลงแล้วเนี่ย ปรากฏว่าลูกค้าบอก เอ๊ะคุณภาพเนี่ยมันดีกว่าสินค้าที่เป็น OTOP ทั่วไป เพราะว่าอย่างน้อยๆก็มีทาง NCK เนี่ยสกรีน แล้วก็ตรวจสอบคุณภาพก่อนถึงมือพวกร้านค้าอย่างเรา ซึ่งตัว packaging เนี่ยมันทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น ลูกค้าทดลองแล้วหลายคนก็กลับมาเลย แล้วก็บอกว่าต้องเอาเป็นขวดเนี้ย ยี่ห้อนี้ขวดแบบนี้ตา NCK
ลองใช้แล้วติดใจแล้วก็ตั้งแต่นั้นก็คือเรื่อยมาเลย
มี feedback อะไรจากลูกค้าบ้างไหมครับไอ้ตัวน้ำผึ้งตัวนี้
มีค่ะคือใช้ดีคือระหว่างที่เราขายน้ำผึ้งไปเนี่ยบวกกับสถานการณ์โควิดเนี่ยลูกค้าเขาไปทำน้ำกระชายแล้วเขาใช้น้ำผึ้งก็มีหลายแบรนด์เข้ามาแล้วเราให้ลูกค้าเขาเป็นคนเลือกอ่ะคือลูกค้าเขาติดใจตัวเนี้ยเขาบอกมันพิเศษกลิ่นหนึ่งก็คือแบบกลิ่นผึ้ง พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็เลยลองชิมดู
อืม
มันจะมีแบบที่มันแตกต่างจริงๆอ่ะที่มันแบบไม่เหมือนแบรนด์อื่นๆอ่ะ
ครับ
ก็เลย ตัดสินใจขายยี่ห้อเนี้ยยี่ห้อเดียว
ไอ้ช่วงพีคๆนี่ขายดีไหม
ขายดีมากค่ะ
ครับ ตอนนั้นนี่ยอดเป็นยังไงฮะตอนช่วงขาย
เป็นร้อยลังเหมือนกันนะ
อืม
พี่คือมีทั้งลูกค้าปลีกแล้วก็ลูกค้าส่ง
ครับ
ก็คือราคาก็ได้ด้วยนะราคาไม่ได้แพงมาก
อืม อืม
คือแล้วเรากล้าการันตีกับลูกค้าว่าเขาแบบ เป็นผึ้งแท้อะเป็นผึ้งเลี้ยงเป็นผึ้งแท้
อืม
ก็หลังจากนั้นลูกค้าไม่เคยถามอีกเลยว่า น้ำผึ้งจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม ฮะ
คือแรกๆอ่ะเขาก็เอามาให้ทดลองใช้ทดลองให้ลูกค้าดูแล้วลูกค้าบอกเฮ้ยกลิ่นมันหอมแล้วก็แบบมีกลิ่นน้ำผึ้งเยอะถ้าบางเจ้าเนี่ยก็จะแบบว่าเอ้ยไม่มีน้ำผึ้งไม่แท้ขนาดนี้แต่ตัวเนี้ยคือแท้แน่นอนครับ
นี่ ครับ
100%นะครับตัวนี้ต้องให้ลองแล้วก็จะติดใจแน่นอนครับตัวนี้ happy happy อยู่
อืม อืม
happy อยู่
ตัวนี้ขายได้ไหมตัวนี้พอไปได้ไหมครับ
ขายได้ขายได้ครับขายได้ครับ
มีน้ำผึ้งด้วยทำไมถึงเหลือขวดเดียวครับพี่โน้ต
โอ้โฮขายดีมากตัวนี้
ตัวนี้รู้สึกว่ายังเป็นขวดทรงเก่าอยู่นะครับตอนนี้ยังมีทรงใหม่แล้วยังขายนะตัวนี้นะฮะทำไมถึงเหลือขวดเดียวพี่โน้ตตัวนี้
ลูกค้าส่วนใหญ่จะมาสอบถามครับเพราะว่าเขาใช้ไข่มุกกิโมโนเขาเลยลองส่วนผสมเป็นน้ำผึ้งอะครับความหวานเขาอยากได้ดูว่ามีไหมอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยลองสอบถามมา
ครับ ครับแล้วตัวน้ำผึ้งนี่สอบถามเพิ่มนิดนึงฮะตัวน้ำผึ้งนี่ลูกค้ามี feedback มีอะไรบอกกลับมาบ้างไหมครับ
ลูกค้าเขาบอกว่าความข้นหรือความเหนียวของน้ำผึ้งอะครับก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีอะครับ
แล้วตัวราคาตัวอะไรพี่โน้ตตัวนี้โอเคไหมครับ
แต่ราคาคือสู้กับที่อื่นได้แน่นอนเลยครับ <chuckles> ราคาค่อนข้างถูกเลย
นี่นะครับขายดีจริงๆนะฮะนี่เหลือขวดสุดท้ายนะครับเนี่ยนี่ผมหยิบขึ้นมานี่หยิบขึ้นมา
<chuckles>
ขวดเดียวเลยนะฮะขวดสุดท้ายแล้ว
ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ NCK ที่อุตส่าห์มาเยี่ยมฟาร์มมาดูหน้างานจริงเลยว่าน้ำผึ้งของเราคุณภาพขนาดไหนนะครับ
ครับ ครับ
ครับสหกรณ์เมืองเลย และก็กลุ่มสมาชิกสหกรณ์ผู้เลี้ยงผึ้งเมืองเลยเนี่ยก็จะให้คำมั่นสัญญาว่าจะผลิตน้ำผึ้งคุณภาพอย่างนี้ทุกเจ้าเพื่อส่ง
ครับ
NCK ครับ
อืมครับผม
ครับก็มั่นใจได้ว่าคุณภาพของเราแน่นอนครับ
ผึ้ง ที่เราเลี้ยงเนี่ยเขาเรียกผึ้งพันธุ์นะครับ จะต่างจากผึ้งบ้านเราเนี่ยจะเป็นผึ้งโพรงผึ้งพันธุ์เนี่ยคือพันธุ์อิตาเลียน หรือว่าที่คนไทยคุ้นปากก็คือผึ้งไต้หวัน
อืม
เพราะว่าผึ้งพันธุ์เนี่ยมันมีความขยันเขาเรียกว่ารักรังมันจะไม่ทิ้งรัง
อืม
อย่างผึ้งโพรงหรือว่าผึ้งป่าที่เราเอามาเลี้ยงเนี่ย ไม่สามารถที่จะพัฒนาเป็นอุตสาหกรรมน้ำผึ้งอะไรได้ครับ
ครับ
เพราะว่ามันมีความไม่แน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทิ้งรังบ่อย ปริมาณของมันอาจจะการขยายตัวอะไรเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้ครับ แต่ว่าผึ้งพันธุ์เนี่ยเราไม่ว่าจะเป็นการขยายจำนวนประชากร การขยายรังอะไรทุกอย่างเนี่ย
การเลี้ยงผึ้งเนี่ยพอเราเอาเป็นผึ้งพันธุ์เข้ามาแล้วเนี่ยน้ำผึ้งที่ได้เนี่ยก็คือว่าจะเท่ากับผึ้งไทยไหมหรือมันต่างจากน้ำผึ้งป่าธรรมชาติยังไงครับ
ต่างกันครับทั้งปริมาณแล้วก็คุณภาพของน้ำผึ้งเพราะว่าผึ้งพันธุ์ที่เรามาเลี้ยงเนี่ยศูนย์แมลงผึ้งอ่ะเขาเคยวิจัยคือมันมีความขยันมากกว่าผึ้งบ้านเราเนี่ยประมาณ10 เท่า
อืม
เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์การเก็บน้ำผึ้งอ่ะมันก็จะสูงกว่าและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการเก็บน้ำผึ้งอ่ะผึ้งพันธุ์เนี่ยเราจะสลัดเอาแต่น้ำผึ้ง
อืม
ซึ่งมันก็อาจจะติดเกสรมาแต่ว่าถ้าเป็นผึ้งโพรงผึ้งบ้านเราเนี่ยหรือว่าผึ้งป่าเนี่ยเขาจะตัดแล้วก็บีบเอาทั้งรังคุณภาพเกรดของมันก็จะต่างกัน
อืม อืม แล้วอย่างการที่เรานำผึ้งเข้ามาเลี้ยงอยู่ในสวนลำไยเนี่ยมันเกิดประโยชน์ยังไงต่อเกษตรบ้างไหมครับ
ก็เป็นการพึ่งพาต่างอาศัยซึ่งกันและกันครับอย่างเกษตรกรก็คือได้รับการผสมเกสรผลผลิตของเขาก็จะเพิ่มขึ้นก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันนะครับเพราะว่าอย่างเกษตรกรเนี่ยก็ได้รับการผสมเกสรโดยที่ว่าเขาก็ได้รับผลผลิตที่เพิ่มขึ้นในขณะที่คนเลี้ยงผึ้งก็เป็นเกษตรกรเหมือนกัน
อืม อืม
ก็ได้รับผลผลิตก็คือน้ำผึ้งเพื่อที่จะจำหน่ายเข้าสู่ท้องตลาดแต่ละปีที่เกษตรกรคนเลี้ยงผึ้งผลิตได้เนี่ยมันก็มีปริมาณที่ค่อนข้างที่จะสูงซึ่งเราไม่สามารถที่จะขายเองได้ตามท้องตลาดก็ต้องมีพ่อค้าเนี่ยรับไปเพื่อเอาไปส่งต่อหรือว่าไปจำหน่ายไปแปรรูปอีกต่อหนึ่งก็มันก็เป็นเกษตรอุตสาหกรรมก็คือเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสูงกว่าอาชีพอื่น
อืม อืม